ประกอบแอร์แล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบ หน้ากากไปไหนแล้วลูก
นี่อยู่กับหนู
ครับ เดี๋ยวป้า
หนูไปไว้ที่ห้องน้ำ
ไม่เอาไว้นี้เลยเดี๋ยวป้าก็ประกอบ
น้ำไม่โดน
สะบัดสะบัดดีๆครับ
เพราะว่าหน้าต่าง แดดมาก่อน แดดไม่ค่อยแดดมาก็หมด ป้าไอ้ตรงนี้ป้าไม่ใส่เหรอ
ไม่ครับเดี๋ยวค่อยใส่ครับ
ไม่มีเหรออยู่ไหนอะ
ต้องใส่ทีหลังต้องใส่ทีหลังจากอันนี้
ป้าเอาไปไว้ไหนหมดเลยอะ
ไหน
เนี่ยตรงใส่เนี่ย เอาไว้ไหนอะ ตรงไหนเนี่ย
เสร็จเรียบร้อย
ป้าเอาไปไว้ตรงไหน
ไหนครับ
เนี่ย
ใส่ได้นะครับ
อยู่ไหนอะแต่ป้าไม่ใส่
อ๋อเอาออกไปแล้วลูก
ทำไมอะ มันทำอะไรไม่ได้เหรอ
มันเปียกแล้ว สะบัดไปพื้นห้องนี้
สลัดน้ำไม่ออกหมดเลยไม่งั้นมันจะไปโดนเครื่องเหรอ
ครับ ครับ
หนูไปใส่น้ำมันก็ได้เย็น
ตอนนี้เรา เช็ดอยู่แล้ว
ถ้าหนูใส่น้ำตั้งแต่แรงๆแล้ว
เราไม่มี
ไปใช้เองมันก็
เรายังไม่ซื้อ blower ซื้ออะไรมาแล้วเอานี้เลย
จะ น้ำมันจะอยู่นี่
เสร็จเลยจบ ไม่เป็นไร แล้วก็เปิดแอร์เอา ใส่ไปเลย
ต้องมายืน ทำเช็ดพื้นห้องป้าเอาเนี่ยเปล่า
มาครับ
หนูรู้ทำไมป้าไม่ใช้แว่นตา เดี๋ยวน้ำมันจะโดนแว่นตาเราพัดลงมาตรงแตก ไม่แน่ใจ กัน
ร้อนครับ เดี๋ยวรอนะครับ
ป้าเจลอันเนี้ยใครยื่นเจลป้ามา
นะครับ
เนี่ย
งานครับ
ใครให้มาคนไหน
ช่างหมอปลา
ไม่ต้องให้มา กินปวดหัวปวดหัวเหมือนโรงแรมอยู่ที่เดียว
ลืมใส่
กินเหมือนโรงแรมอยู่แต่มันปวดหัวปวดหัวอยู่
อันนี้ไป
ไม่ชอบ
ผิดขั้นตอนไปนิดนึงลูกยื่นมาไวไปหน่อยไม่เป็นไร ก็ใส่ได้
จะต้องก้ม
ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเลย
ดู
ไม่ใช่ปัญหา
นี่เจลล้างมือ บีบออกมาก็เป็นแบบนี้ก็กดก็ล้าง ปะ 4.22 แล้วอ่ะ
เอาฝามาให้ป๋าลูก
เอาผ้า
ฝานั้นที่นอน
เอาเนี้ย
เสียงอะไรเสียงนกพิราบป่ะเนี่ยบนหลังคาเนี่ย เอามาครับ
ป้าไทยเห็นแค่ตัวป้า ข้างหนึ่งยืนที่สูง
แล้วหนูก็ปรับให้ป๋าดิ
ข้างหนึ่ง เขาก็ทำแล้วเนี่ย น่ะ ข้างหนึ่งยืนสูงข้างหนึ่งยืนต่ำดูดิป้า สูงต่ำ
กล้องมันเอียงด้วย
เดียวกัน มันก็เห็น
เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
ป้าเหรอ
ฝีมือเริ่มดีแล้วป๋า
ไม่ใช่เรื่อง
แค่อุปกรณ์เราไม่ครบเฉยๆ ถ้าอุปกรณ์ครบเนี่ย <coughs> ไปรับจ็อบได้เลย <coughs> ล้างแอร์
ห้ามอย่างเดียวป้าเป็นไรมากไหม
จะไอเลือกอยู่
เออ
เนี่ยไอช่าง กระจอกมาทำฝาแอร์พัง
ฝาแอร์เหรอ
ครับ ไม่อยู่
มันก็เลยไม่ค่อยอยู่อ่ะ
ครับ ช่างกระจอกมันมาทำไว้เนี่ย โอเค
ก็เลยต้องดันแรง
ใช่ครับทีนี้ก็เปิด
เปิดแอร์เปิดเลยนะ
ยังไปยังไม่สับคัทเอาท์เลยปิดเบรกเกอร์
เราไม่เปิดอ่ะ
ได้เปิดเลย
เอา
ก็หนูเปิดไวเนี่ยหนูเปิดถูกปุ่มหรือเปล่าเฮ้ย เปิด นั่นแหละ
ไปเปิด ก็บอกอยู่เปิดไว้ได้ไง เปิด เสร็จแล้ว แค่นี้
ล้างแอร์เสร็จแล้วครับ
6 ป้า6.3
โอเค
7 3 8
เสร็จแล้วครับ
โอเค
ครับ